อัตราการมาเคลมอัตราการว่างงานนะฮะสูงขึ้น สองแสนสี่หมื่นสองพัน นะจากเดือนนี้ สองแสนสองหมื่น เองนะคราวนี้เป็น สองแสนสี่หมื่น สูงสุดในรอบ เก้า เดือน ชัดเจนแหละว่าตอนนี้สิ่งที่คุณเจโรมตัดสินใจเนี่ยไม่รู้ถูกหรือผิดนะแต่ว่ามองเรื่องเงินเฟ้อเป็นหลักไม่ได้มองเรื่องของอัตราการว่างงานแล้วนะฮะแล้วก็การว่างงานเนี่ยคุณเจโรมใช้ว่า better balance จริงๆมันไม่ค่อยดีหรอกหลังจากนี้ถ้ามันจะ better balance มากกว่านี้จะใช้คำนี้ไม่ได้นะอาจจะต้องใช้คำว่า worse นะเพราะว่ามันจะเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่านะ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังเป็น neutral อยู่เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับการยืนยืนกระต่ายขาเดียวแล้วก็จะค้างดอกเบี้ยไว้นะยัง hawkish ต่อนะฮะผมก็ไม่คิดว่าจะ hawkish ได้นานขนาดนี้จริงๆเราก็คาดการณ์ไว้ว่ากลางปีก็ต้องยอมแพ้แล้วเพราะเศรษฐกิจมันจะพังแล้วเราเห็นแล้วนะมันใกล้ใกล้มากๆแล้วนะเราไม่เห็นข่าวเรื่องของ Google จะขยายนะฮะเราเห็นอะไรนะ Apple ขยายไม่มีนะฮะทุกคนรู้ตัวแล้วก็รอดูท่าทีกันหมดเลยนะฮะค่อนข้างจะเหนื่อยช่วงนี้จริงๆนะแต่ว่ายังคงจะ hawkish ต่อไป Side effect หรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแรกก็คือที่ยุโรปเลยนะครับอันนี้มามาดูที่ยุโรปยุโรปเนี่ยเงินทุนหรือว่าไอ้ currency เนี่ยยุโรปเนี่ยมีการสำรวจนะครับว่าการสัดส่วนในการถือครองนะเงินยูโรเป็น reserve หรือเป็นเงินสำรองเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแหละว่าคือว่ายูโร popular น้อยลงนะเพราะว่าแน่นอนแหละคุณเจโรมกระต่ายขาเดียวแบบนั้นแล้วตอนนี้ยูโรเนี่ยก็เริ่มลดดอกแล้วยูโรไม่รอนี่ side effect แรกที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ยูโรเนี่ยเหนื่อยมากนะหนึ่งคือยังต้องมีสงครามรัสเซียยูเครนต้องไป support ยูเครนอีกสองเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแล้วสามมีเงินเฟ้อนะจริงๆเนี่ยขาหนึ่งที่ผมว่านะความในใจของยุโรปเลยนะธนาคารกลางยุโรปเนี่ยที่อยากจะพูดกับอเมริกาคือลดเถอะถ้าเขาพูดได้นะคงพูดแล้วว่าลดเถอะมันนานมากแล้วนะฮะเราจะตายอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ที่คุณขึ้นดอกคุณจะแก้เงินเฟ้อของคุณให้มัน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ประเทศอื่นจะแย่กันหมดแล้วนะฮะเงินอ่อนปวกเปียกเลยเราก็โดนนะทุกคนก็โดนกันหมดนะยุโรปเองเนี่ยตอนนี้ก็ก็เหนื่อยนะฮะแต่ว่าอ่ะอาจจะพูดอย่างนั้นตรงๆไม่ได้เพราะว่าเพื่อนกันประมาณนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับทางเปโซเราไปดูนะเงินเปโซช่วงนี้ของเม็กซิโกเนี่ยเละเทะเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยธนาคารกลางเม็กซิโกนะธนาคารเม็กซิโกนี่คือบันซิโกเนี่ยแหละนะบันซิโกเนี่ยคือธนาคารกลางเม็กซิโกก็มีนโยบายครับออกมา sanction นะ sanction ค่าเงิน intervene ค่าเงินนะฮะช่วยเฮ้ยพยุงมันไว้พยุงมันไว้นะพูดง่ายก็พิมพ์เงินมาสู้นะครับมีการบทวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กมานะฮะบอกว่ามันเป็นกระแสโลกนะอเมริกาประเทศใหญ่นะคงดอกนะแค่กระแสเนี้ยเม็กซิโกก็ไม่ไหวแล้วเงินมันก็จะต้องอ่อนไปนั่นแหละนะจะพยายามไปพยุงเนี่ยเดี๋ยวมาตัวเองจะหักก่อนหรือเปล่านะฮะอันนี้คือบทวิเคราะห์ของบลูมเบิร์กนะครับแต่ว่ารัฐบาลประกาศพยุงแล้วนะครับจุดนี้ทำไมต้องเรียกพยุงนะเพราะมันเป็นจุด critical แล้วมันลงมาที่จุดทดสอบแนวรับแล้วถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย เศรษฐกิจเม็กซิโกจะมีปัญหาแน่นอนนะฮะอันนี้คือข่าวล่าสุดของธนาคารกลางเม็กซิโกที่ประกาศจะไปพยุงเงินแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าระยะยาวไม่น่าจะ work นะฮะผลกระทบของการยืนกระต่ายขาเดียวของคุณเจโรมเนี่ยมันไปกว้างไกลไปทั่วประเทศไอ้ทั่วโลกนะทั้งยุโรปโดนไปนะเม็กซิโกโดนไปญี่ปุ่นเองเนี่ยครับตอนนี้ครับ มีข่าวล่าสุดนี่น่าสนใจนะ ลดการถือครองบอนด์ไอ้บอนด์ในที่นี้คือเจาะจงไปเลยแล้วกันนะฮะ ยู เอส Treasury ยู เอส Treasury เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาติที่ถือมากที่สุดคือจีน จีนถือมากสุด แต่หลังจากจีนมีปัญหาสหรัฐอเมริกาเทขายกระจุยกระจายแล้วไปซื้อทอง ล่าสุดครับญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นอันดับหนึ่งถูกป่ะจีนเทขายทิ้งแล้วญี่ปุ่นกลายเป็นถืออันดับหนึ่งนะครับก็ถืออันดับหนึ่งมาสักพักแล้วนะครับปรากฏว่าเดือนที่แล้วครับสถิติที่บลูมเบิร์กรวบรวมมาได้ครับมีการเทขาย Treasury Bond เนี่ยเยอะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะ in nine years เก้า ปีเลยนะ เราไม่เคยเห็นการเทขายเยอะขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่ สองพันสิบห้า คิดดูดิ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็คือพวกเขาเรียก pension fund นะไอ้พวกกองทุนเกษียณต่างๆเนี่ยหรือ investment fund เนี่ยเขาเทขายนะเขาไม่ถือละนะเขาไม่ถือตัว ยู เอส Treasury เท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วก็เทขายเนี่ยเป็นจำนวนเงินเฉพาะเดือนที่แล้วเนี่ย สองจุดหกห้า trillion นะหรือ สิบหกจุดเก้า billion นะล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะเยอะเลยภายในเดือนเดียวเนี่ยซัดไปขนาดนี้นะฮะมองไงดีอะเพื่อนๆข่าวมีแค่นี้นะเพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะส่วนตัวมองว่าเป็นผมก่อนนะผมมองว่าญี่ปุ่นคงเห็นอะไรบางอย่างกับอเมริกาช่วงนี้ที่ดันทุลังด้วยนะที่จะค้างดอกไปแล้วก็คนอื่นคนอื่นเราเริ่มลดแล้วนะแล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าถ้าถือ ยู เอส Treasury ไปเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มั่นคง ลดการถือดีกว่า แล้วเดือนหน้ายังไม่รู้นะว่าจะลดอีกหรือเปล่า นี่คืออาจจะเป็นเหตุผลเบื้องหลังหรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง side effect นะฮะ ถ้าเราถ้าญี่ปุ่นเทขายเยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะไปดันให้ไอตัวบอร์ดไอ Treasury ยู เอส เนี่ยล้นตลาดนะ supply มันจะเต็มเกลื่อนไปหมด เพราะว่ามีคนเทลงมานี่ แน่นอนเพื่อให้คนมาถือนะ ก็จะไปดันอีดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไปอีก ไอ ยู เอส Treasury เนี่ยไม่มีคนถือใช่ไหมเพื่อให้คนถือดอกเบี้ยมันก็จะสูงขึ้นอีก ก็จะให้ผลตอบแทนหนักขึ้นไปอีกนะฮะ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ คืออย่างนี้แหละนะ ถ้าถ้าเขาให้ดอกเบี้ยสูงแสดงว่ามันเสี่ยง <laughs> มันเสี่ยงอยู่มันไม่มีใครเอานะเขาเลยต้องให้สูงๆนะ ใครจะไปรับก็ ก็ก็ไปรับได้นะ ถ้าคิดว่าไม่เสี่ยงก็ไปรับนะ อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวหมดเลยนะ แล้วแต่ว่าจะมองยังไง แต่ว่าข่าวเนี้ยข่าวจริงๆเนี่ยก็คือญี่ปุ่นเริ่มเทขายแล้วนะฮะ แล้วผมไปส่องเนี่ยข้อมูลจากเอ่อ Investopedia นะคุณดูนะ ยู เอส Treasury ใครถือมากสุดนะ ผมไล่ไปเรื่อยๆนะประเทศแรกคือญี่ปุ่นอันดับหนึ่งนะ ตอนนี้ถืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด trillion Treasury Security นี่ อันดับสองคือจีนนะ จีนเนี่ยลดการถือครองแล้วแต่ยังเป็นอันดับสองนะจ๊ะ แต่ก็พอๆลดมาแบบมีนัยสำคัญอยู่เหมือนกัน เจ็ดเก้าเจ็ด นะ ในขณะที่ทาง ยู เค นะก็ถือใกล้ๆกับใกล้ๆกับจีนเหมือนกันนะลักเซมเบิร์ก แคนาดาอ่ะประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นนะ